เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม
สวัสดีครับ ผมนายวิเชียร จำปาเทพ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน และสวนเกษตรผสมผสานชีววิถีบ้านนาเจริญ และอาสาสมัครพลังงานชุมชน ตัวแทนจังหวัดอุบลราชธานี ผมตระหนักถึงการอนุรักษ์พลังงาน ผมจึงได้นำพลังงานทดแทนที่เป็นเทคโนโลยีพลังงานเข้ามาช่วยลดค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ที่ศูนย์โดยการนำระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์มาใช้เพื่อลดค่าไฟฟ้าในการสูบน้ำเพื่อทำการเกษตร ได้รับการสนับสนุนตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์จากสำนักงานพลังงานจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อมาแปรรูปผลิตผลทางการเกษตร ให้มีความสะอาดปลอดภัยให้กับผู้บริโภค และยังนำระบบบ่อแก๊สชีวภาพมาช่วยลดการใช้ก๊าซหุงต้ม เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ เพื่อนำเป็นของฝากให้กับคณะผู้มาเยี่ยม และแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทางศูนย์ นอกจากนี้ยังเป็นผลิตภัณฑ์สินค้าขายตามชุมชน เพื่อสร้างรายได้ให้กับกลุ่ม เพื่อให้กลุ่มมีความเข้มแข็ง และพัฒนาอย่างต่อยอด นวัตกรรมเทคโนโลยีพลังงานทดแทนสู่ชุมชน ให้มีการพัฒนาอย่างต่อไป ผมรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย และได้เป็นลูกของพ่อ ผมนายวิเชียร จำปาเทพ รักพ่อพอเพียง เพื่อพลังงานอย่างยั่งยืน
รัชกาลที่ 9